ดูดิ อือหือ เป็นฟาร์มที่ดีจริงๆนะเนี่ย ตีทีเดียวตายเนี่ย โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาครั้งสำหรับเกมเอามาเอามาครับชีวิตรอดนะครับผม หายไปประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวใน part นี้นะครับ ผมคิดว่ามาทำฟาร์ม Enderman กันนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการเตรียมของแล้วนะครับ จะมี hopper เก้าอันเนาะ แล้วก็ chest อีกสองอัน แล้วก็บล็อกไม้อันหนึ่ง คือจะเอาไปทำตัว craft ใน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  craft แล้วทำอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปที่ ดี เอ นะครับผม แล้วก็บล็อก อ่า ที่จะสร้างผมได้เตรียมบล็อกหินมาแล้วนะครับ เป็นบล็อก stone เอาไว้ craft เป็น stone brick นะครับ ได้ไปฟาร์มมา นานพอสมควรนะครับ แล้วก็หลังจาก part ที่แล้วนะ part ที่สิบห้าหรือเปล่าจำไม่ได้ ที่เราไปทำการหา ปีกนะครับได้ประมาณสามอันนะครับ โอ้ แล้วผมก็ได้ทำการ enchant ให้มันแบบดูดีนะครับผมไปหา enchant มาใส่นะครับ แล้วนะเอ่อ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วละนะครับ โอ้โอ้ เดี๋ยวเราไปที่ ดี เอ็น กันเลยนะครับผม เมื่อกี้อัดไปประมาณคลิปนึงนะแต่ลืมของอัดไปแป๊บนึงแล้วก็ลืมของ เออได้กลับมาเริ่มใหม่ โอเค โอ้กว่าจะถึงข้างบน โอเค เรามาถึงหน้า portal แล้วทำไมตอนกูไม่อัดคลิปมึงไม่มีรถขี่มาเลยวะ พวกกูอัดคลิปทำไมรถมันมาเยอะจังเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอเค ของก็น่าจะ โอเค ของน่าจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อ่า ไม่โหลดอีก โอเค ทำสักฝั่งไหนดี เดี๋ยวเราขึ้นไปเอข้างบนก่อนนะครับ ด้วยจะด้วยจะต่อไปเลยนะ ทำเป็น slab นะ ถ้าไม่ทำเป็น slab เดี๋ยวมันจะ Enderman มันจะเกิดได้นะครับผม ต้องทำเป็นรถมันก็เยอะจังเลยเว้ย โอ้ นี่ครับ เป็นบล็อกที่เราได้ทำการไปหามา เดี๋ยวขอ craft เป็น slab ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ craft มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการ ต่อไปแล้วนะครับผม มันมันจะนานนะ โอเค เดี๋ยวจะต่อไปสักประมาณอีกสักร้อยบล็อกนะครับ ไม่งั้นก็สักเก้าสิบบล็อกถึงร้อยบล็อกนะครับผม ทำไมผมไม่ไปต่อตรงไอ้นี่เลยนะ เออ จะได้ง่ายด้วย คือที่เดี๋ยวแบบ ผมไม่ค่อยได้มาต่อบล็อกเดียวอย่างเงี้ย กลัวตกมากเลยถึงมีปีกก็เถอะ ความสูงระดับ สี่สิบเก้า กันเลย ตกไปถึงสามวิน่าจะแบบถึงพื้นนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวขอวางบล็อกด้านล่าง อย่างนี้ ไม่ใช่นี้ มันมันบน วางบล็อกด้านล่างนะผม อย่าลืมนะครับ กดย่องนะครับผม ตกลงไปไม่มีใครช่วยได้นะครับ โอเค เราจะวางไปทั้งหมด เอ่อ ประมาณร้อยบล็อกก็จะประมาณหกสิบสิบกับอีกสี่สิบใช่ไหม อืม โอเค หกสิบกับสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสอง stack ด้านล่างเนี่ย เราจะตรงไปประมาณแค่นี้นะครับ เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแบบ speed คลิปนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการวางต่อไปด้านข้างนะครับ ประมาณสัก เอ่อ ห้าบล็อก ไม่สิ ประมาณสักสามบล็อก สาม เอาสัก เอาสี่บล็อกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้สี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ต่อมาอีก เจ็ดบล็อก หรือว่าหกวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ทำการปูพื้นให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็วางพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ จริงๆมันต้องวางแบบด้านข้างด้วยนะครับ เป็นแบบที่กั้นด้านข้างอะ แต่ว่าผมยังไม่วางนะ เดี๋ยวมาวางทีหลังก็ได้ แต่ก่อนอื่น แต่ก่อนอื่นขอวางเป็น hop ไม่ใช่ hopper chest โอ้ย เสียวตกมากเลยเนี่ย วางลงไปอย่างนี้ วางลงไป อ๋อ วางลงไป อย่างนี้นะผม แล้วก็วาง hopper นะครับ วางมาสามอันอย่างนี้ แล้วก็วางด้านข้างอีกสามอัน โอเค แล้วก็วางตรงนี้อีกสามอัน ผมว่าผมต้องมาต่อด้านข้างแล้ว ผมไม่อยากประมาทเท่าไหร่ เดี๋ยวจะตายเอานะครับ มันบล็อกเต็ม ต้องวางข้างบนนี้ โอเค อ่า เดี๋ยววางไอ้สแลบด้านข้างก่อนนะครับ กลัวตกตายมากเลยเนี่ย ต้องวางข้างบนอีกอันนึงอย่างนี้ โอ้จบแล้ว เห็นไหมพลาดแล้วครับท่านผู้ชม เราพลาดแล้ว เสียเวลาแล้วเนี่ย คือเสียดายสแลบไง จริงๆไม่ทุบออกก็ได้นะ แต่ผมเสียดาย ถึงมันจะเยอะๆก็เถิดนะครับ อ้าว อะไรครับเนี่ย โอเค แค่นี้เราก็วางด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม เราจะต่อขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ต่อขึ้นไปก็คือ เราจะต่อด้านข้างนะครับ เป็น อ๋อ อย่างนี้ อ้าว แบบนี้นะครับ เออ เราต้อง จริงๆเราต้องขยับอีกบล็อกหนึ่งนะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ครับผม ต่อขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ้าว โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะบล็อกนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่อขึ้นไปประมาณสี่สิบสามบล็อกนะครับผม ต่อขึ้นไปประมาณสี่สิบสามบล็อกนะ ก็คือมันจะสูงพอสมควรนะครับ แต่เราต้องต่อทั้งหมดสี่ด้านนะ ด้านละสาม ด้านละสามไอ้เนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ เอ่อ นานพอสมควรนะครับ อาจจะแบบ fast forward เลยนะครับ เพราะว่ามันนานนะครับ โอเค โอ้โห ต่อไปยี่สิบนาทีเลยเนี่ย นานจังวะ แล้วก็ต่อไปนะครับ วางบล็อกมุมตรงนี้นะครับ วางทุกมุมเลยนะครับผม แล้วก็เราจะปูพื้นตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานมากนะครับ พื้นตรงนี้ โอเค ต่อไปฝั่งนี้ฝั่งละห้านะครับ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ฝั่งนี้ห้าเหมือนกันนะครับ ต่อไปฝั่งละห้านะครับ เป็น เอ่อ อย่างนี้ แล้วก็นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ก็ห้าเหมือนกันนะครับ ต่อทุกทางเลยนะครับผม เราไปที่เอเดแมน เมื่อเราต่อครบสี่ด้านเราก็ทำการวางไอ้นี่นะวางบล็อก ให้มันเต็มพื้นที่นะครับเหลือแต่รูตรงกลางไว้นะครับ ก็แค่นั้นนะครับผมแล้วก็เหลือแค่เอา button มาใส่ รูตรงกลางนะครับก็แค่นั้นนะครับ โอเคเราขอวางบล็อกก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วหรือแค่วางสแลบด้านข้าง สแลบด้านข้างใช่ไหม สแลบด้านข้างใช่ไหมวางสักเท่าไหร่ดี เท่านี้เหรอ ก็ได้อยู่มั้ง โอเค ต้องวางสแลบนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่วางสแลบเดี๋ยวมันจะ ไม่ดี กลัวตกมากนะครับ โอเคขอวางสแลบให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำเอ่อโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข้างบนนี้นะครับ เหลือแค่วางไอ้นี่ก็พอนะครับวางปุ่มนะปุ่มเราน่าจะต้องคราฟมา เออปุ่มไม่พอนะครับขอไม้ก่อน ไม้อยู่ไหนวะ โอเคไม้ขอไม้มาสักบล็อกหนึ่ง ครับบัตเทิล ได้มาสี่อันละ โอเคได้มาแปดอันน่าจะพอแล้วนะครับ วางอย่างนี้นะครับผมแล้วก็วางตรงนี้เอาไว้วางผิดจนได้ ตรงนี้แล้วก็ ทุบตรงนี้ออกมาวางตรงนี้โอเคมันจะได้ นี่ตรงกลางมันจะไม่มีปุ่มให้วางนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับข้างบน ต่อไปก็ข้างล่างใช่ไหม ข้างล่างผมขอไปเติมอะไรอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่า ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ perfect เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะครับวางไปทุบบล็อกผิดอีก ไอ้บ้าเอ้ย ข้างบนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราจะลงไปด้านล่างแบบ ยังไงดี บินลงไปเลยไหม โอ้บินซะน่ากลัวเลยชิบหาย โอเค จะไปเร็วแล้วเราตกตาย โอเค ติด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 ไว้ ติดติดไว้ โอเค ดูฝั่งนี้เราต้องขยายไปอีกนะครับ เพราะว่ามันใกล้กันเกินไปนะครับ ต้องขยายอีกสักบล็อก อ้าว ต้องขยายอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ขยายมันจะใกล้กันเกินไปเนาะ เนี่ยโอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็เอาด้านข้างออกนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะว่า Enderman มันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ Enderman จ๋า เรามาแล้ว พวกนายนี่เตรียมตัวเตรียมใจกันหรือยัง เหอ อ้าว ออกมาข้างนอกได้ ตอนนี้มันเป็นบล็อกเต็ม <laughs> ที่เดียวตาย แล้วก็ตรงนี้อุดบล็อกให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็เอามือเปล่าๆตีนะครับ โอ้โห อย่างมันเลยครับทุกคน ดูดิ อื้อหือ เป็นฟาร์มที่ดีจริงๆนะเนี่ย ตีทีเดียวตายเนี่ย เจ็บมาก แต่มันก็จะมี Enderman ตกลงมา นั่นไง ทีเดียวตาย แล้ว Ender Pearl เราก็จะเก็บมาไว้ในกล่องนี้ อ่า แต่บล็อกหินมาไงเนี่ย Ender Pearl นะครับ จริงๆเอาไว้ฟาร์มเลเวลจะแบบสุดยอดมากนะครับผม ที่เหลือผมก็ต้องไปต่อไอ้ slab ด้านข้างนะครับ เผื่อแบบไม่ให้ตกตายนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็มาทำฟาร์ม Enderman แบบง่ายๆนะครับ เวอร์ชันง่ายๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย